รู้สึกปวดปัสสาวะตอนที่มีกิจกรรมรักผิดปกติหรือเปล่าคะคุณผู้หญิงถามมาค่ะ
อ๋อเวลาที่เรามีการสอดใส่ใช่ไหมคะมีเซ็กซ์กันเนาะเวลาที่
ค่ะ
มันก็จะมีการ เขาเรียกว่ากระตุ้นอยู่แล้วตรงบริเวณผนังช่องคลอดทุกด้านเลยคือผนังช่องคลอดของผู้หญิงมันจะมี4ด้านนะก็คือเป็น
ค่ะ
วงกลมเนี่ยมันจะมีบนล่างซ้ายขวาใช่ไหมคะซึ่งก็ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านล่างเนี่ยมันจะใกล้กับตัวเขาเรียกว่าตัวรูก้นมันก็อาจจะมีในเรื่องของปวดหน่วงปวดถ่ายอะไรพวกนี้ได้ส่วนถ้าเกิดเป็นด้านบนนะคะด้วยความที่มันก็จะมีเป็นท่อปัสสาวะนะคะแล้วก็มีกระเพาะปัสสาวะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาๆๆค่ะ
บางทีเวลาที่เรามีการสอดใส่อย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกได้เหมือนกันนะคะไอ้รู้สึกที่แบบว่า เสียวๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเหมือนปวดฉี่หรือมีอะไรพวกนี้ได้คือบางทีความรู้สึกมันอาจจะแบบบอกยากค่ะแต่ถามว่าอาจจะมีความรู้สึกเหมือนปวดฉี่อะไรพวกนี้ได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันก็จะมีการกระตุ้นตรงบริเวณผนังช่องคลอดด้านบนเหมือนกันนะคะซึ่งก็แต่ปกติเวลาที่เราก่อนที่เราจะมีเซ็กซ์อะไรใดๆกันเนี่ยมันก็เราก็มักจะเข้าห้องน้ำอะไรอยู่แล้วเนาะทีอะไรเราก็ไปฉี่ก่อนนะคะก่อนที่จะมีเซ็กซ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการที่มีมันก็อาจจะไม่ได้ว่าแบบเราจะต้องเบรกไปเข้าห้องน้ำนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะที่ว่าปวดฉี่แต่อาจจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันมีความเสียวหรือว่ามันมีความเหมือนปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
อา ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าเราถูกกระตุ้นตรงบริเวณนั้นมากกว่าค่ะ
ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร